ผู้ชมที่รักสังเกตไหมครับ เวลาที่เราจะรีบไปไหนโดยเฉพาะสถานที่ที่เราไม่รู้จัก เวลาขับไป เอ๊ะ เมื่อไหร่มันจะถึงสักที ทำไมมันช้าจังเลยนะ แต่แปลกไหมครับ พอถึงที่หมายแล้วขากลับ บอก เอ๊ะ แป๊บเดียวกลับมาถึงตรงนี้แล้ว ไหมครับ เพราะฉะนั้นใจที่เร่าร้อนเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าอะไรมันช้าไปหมด แล้วเราก็มีความทุกข์ใจ ความเครียด ความกังวล วันนี้นะครับเรามาคุยกันในหัวข้อ ไปช้าแต่ถึงเร็วครับ ข้อแรกนะครับ จาก3ข้อก็คือ การที่เราไปช้า แล้วมันถึงเร็วได้ยังไงครับ ก็เพราะว่าเรามีเวลาตรวจสอบเส้นทางนะครับ เรามีเวลาที่จะเลือกเส้นทางที่รถไม่ติดนะครับ และนั่นคือเหตุผลที่การที่เราอาจจะไปช้าใช้เวลาเตรียมตัวหน่อย แต่เนื่องจากเราไม่หลงทางเสียเวลาไปในเส้นทางที่รถพอคล่องตัวหน่อย เราถึงเป้าหมายได้เร็ว หรือถึงเป้าหมายได้ตามเวลานะครับ นั่นคือข้อที่1จาก3ข้อ ข้อที่2ครับ ผู้ชมที่รักครับ เวลาที่เราไปช้าแต่ถึงเร็ว เพราะอะไร เอ๊ะ คนขับรถช้า แล้วเข้าไปถึงเร็วได้ไง อ๋อ เขาขับช้านะครับ ขับไม่ประมาท เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ชนใครนะครับ ไม่ชนกับรถข้างเคียง หรือไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็เลยถึงเป้าหมายได้เร็ว ถึงเป้าหมายได้ตามเวลานะครับ และข้อที่สำคัญที่สุดข้อ3ครับ ไปช้าถึงเร็ว อันนี้ถึงในแง่ของจิตใจ คืออะไรครับ เราค่อยๆขับ เรามีระมัดระวัง มีเวลาที่จะเตรียมตัว รถตัดหน้านะครับ หรือจะปาดเรา หรือจะเฉี่ยวเรา ด้วยความที่เราช้า เราสามารถจะเบรกทัน และที่สำคัญที่สุด เราไม่เผลอโกรธ เผลอเกลียด ไม่เผลอด่าทอให้จิตใจเราขุ่นมัวเศร้าหมอง เห็นไหมครับ และข้อที่สำคัญกว่านั้นบางครั้ง ไม่เผลอไปขับรถไล่แข่งกับเขานะครับ โมโหบีบแตรไล่จี้แข่งกันกับคนที่มาปาดหน้าเราอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ฝากไว้ว่าบางครั้งการทำอะไรช้าลงเนี่ย กลับทำให้เราถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น หรือถึงเป้าหมายได้อย่างเหมาะสมเต็มประสิทธิภาพ ก็เพราะว่าเราทำสบายๆ มีเวลาที่เราจะใคร่ครวญไตร่ตรอง ทำทุกอย่างอย่างพอดีพอเหมาะพอสมนะครับ แล้วสิ่งเหล่านี้แหละครับ ก็จะเป็นกำลังให้ผู้ชมที่รักทุกท่านถึงเป้าหมายได้รวดเร็วมีประสิทธิภาพครับ